Stop ไเลยด็กเอ๋ทำไมใจรู้เก๋มาเลยดีกว่าคนดู switching มาละฟักเกอร์รู้จักเปล่า

เอ็กชันใส่ด้วยว่ะเคยกูอยากชอบเลยนี่ไอ้เงี้แปะอยู่ไหนวะซื้อไม่ได้ว่ะแอ็กหน่อยละกันไอ้นั่นแย่แล้วลูกโอ้ยเล่นเอลวอรแล้วเหรอถ้าไม่เล่นนี่กูบอกเลยมันสวนหัวคนง่ายอ่ะกูเล่นแบบไม่เล่นนายวอร์นะมามามา ใส่ใส่เดียวเลยดีกว่ามะว้ายโดนหัวด้วยวิ่ มผมไม่ไหวครับ XM8 แปดา,ม,ม,านนม่ขอ,ขอเล่นปืนอื่นได้ไหมเ m 9 4สอ,อยู่ไหนวะเออ น่เฮ้ยจะรอส่วนหัวฟูอย่างเดียวเลย ผมไม่หลงกลเอ้ามาตรงๆดิอย่า snap คนดูมัน snap อ่ะเดี๋ยว snap ดีผมขอร้องอย่างเดียวคือผมไม่อยากให้มัน snap เล่นยากเลย snap อ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม snap เจ็บนะน้าสามหกสามหกอัดตัวเลยดีกว่าเนี่ยแล้วหัวเ<อ>จ็บเจ็บบอกเลยเจ็บอ่ะรอบนี้มีเติมยาสองกล่องสามกล่องอ่ะคือคนดูผมลากไม่ขึ้นเว้ยเนี่ยมันเล่นแงปเปอร์ผมลากไม่ขึ้นอ่ะผมดันเลยดีกว่า ผมเล่นไม่ได้จริงๆเพราะมันเล่นสแนปแนสเลด์ยามันหมดแล้วเนี่ยเลยทรงนี้ผมเล่นไม่ได้จริงๆครับเขาเล่นสแนปอะแต่แต่ก็ชนะได้นะตามเยียบคือเล่นสแนปคือผมต้องเล่นระเบิดมั้เนี่ยคือเขาเล่นอย่างเดียวเลย จบเดี๋ยวผมจะฝึกล่างหัวเลยผมลากตัวเจงเอาสำหรับใครที่ Yahoo เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลงล่างดิแปลงมาอัดตัวแล้วครับวิ่งป่าอย่างเงี้ยถ้าวิ่งป่าอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้หรอกครับเออ็ง <AM S 2> ผมไม่เล่นละมันติดหมาย ล้วนเล่นได้เดี๋ยวผมจะลากหวยคนดูนะผมจะนั่งนะสูตรนั่งยิงผมบอกเลยไม่มีใครสู้ได้อย่าไอวอลแค่นั้นแหละ อย่าอย่าอย่าคอมเมนต์หยาบๆว่าเอ้ย <me> อัดตัว <me> มันไก่อะไร <me> อย่างงี้นะครับอันนี้เขาไม่หยาดตัวนะครับมันติดแดงนะเห็นเห็นนะเออมันไม่เรียกอัดตัวนะครับอย่างเงี้ยก็อย่าพูดนะ คือผมบอกเลยเขาไม่ป hmm. ั๊มยาเมืนเขาจะอ่อนให้ผมเติมขอปืนได้ไหมอัคมันไม่รัวผมป้องกันปืนรัว มาอาก็อาก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะลางหอยดูนะทุกคนบอกว่าสูตรนั่งมัสนสั่งนะฮัลโหลเ้ยกลัวละเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอผมพูดยังไม่ทันจบแล้วเขาเล่นทีเผลอวะ่ะ เล่นทีเผือนี่ก็ไม่เอานะโอ,อ้คนดูเ,ออเขาเล่นสนิบบ้เขาไม่ เบิ่อนะอย่านะเหลี่ยมผมนะผมป้อมยาอยู่นะ หัวให้ลงไห้ไล่ปัดตัวมาผมจะซื้อบาเล่แล้วก็ซื้อลูกฟองแล้วนะผมไม่อัาจแล้วนะตัวหัวอะไรนะผมปัดตัวแล้วผมพูดจริงๆด้วยผมไม่เล่นละอย่า เระเบิดอีกมมลันซนะ <What? S 1> ามาสามองไงคือผมจะเล่นภาในสองกระบอกก็ได้นะแล้วผมเล่นคือปืนดีเซลด้วยเออเอาอย่างนั้นก็ได้นะโอราะเรานกเล่นได้นะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะเล่นยากนะ ครับเรีนครับตรงนี้จะเหลี่ยมผมอีกครผมขอระยะจูบผมบอกเลย,ลาย,ยาระยะจูบกันไหผมโคตรโคม,อมเอออย่างนี้แหละ ออกก็ไม่ออกเว้ยเล่นยากเลยละลายยาจูบอะจบน้องเล็กวางเป้ารอเลยวังเต๋อ นี่พีก่ก่อนเอใครนั่นไงผมบอกแล้วผมไม่ให้กยังใครยังไม่ด้ครับพี่ตอยผมเล่นหนึ่งสองกระบ,บอกครับกระโดดตั้งในวอัวมาก็มีเนี่ยไม่ต้องเล่นครับเราเบิดอแลผมไม่ให้เล่นผมปไปวัผมต้องอยู่ไกลนั่นระยะเนี่ย 哎，如、哦这个、好像没有。 ผมเข้าระยะจูบเลยได้ไหมระเบิดคุยอ่ะระเบิดทอม